วันนี้ขออธิบายเกี่ยวกับซีรีส์ของตวัดนิ้วหน่อยนะครับ คือตอนนี้แบ่งเป็นสาม playlist อยู่ ก็มี หนึ่ง ตวัดนิ้วตำนานวิบัติ สอง ตวัดนิ้วเมื่อตอนนั้น และ สาม ตวัดนิ้ว เอช แอล ซี World แต่ก็อาจจะมีคลิปอื่นๆแทรกมาประปรายบ้าง ถ้าจะให้อธิบายแต่ละ playlist แบบสั้นๆ ก็คือ ตวัดนิ้วเมื่อตอนนั้นก็เป็นเรื่องเมื่อตอนนั้น สั้นพอไหม ล่าสุดใน playlist นี้ก็เป็นเรื่องพี่แฝง ต่อมาก็ตวัดนิ้ว เอช แอล ซี World ก็จะเป็นเรื่องราวในโลกที่มี เอช แอล ซี อยู่ เช่นเรื่องโจสเปแล็ก ส่วนตวัดนิ้วตำนานวิบัติก็จะมีคำว่าตำนาน หรือคำว่าวิบัติอยู่ในชื่อเรื่องด้วย เช่นเรื่องตำนานวาเลนไทน์วิบัติ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็จะพยายามทำให้มันวนไปนะครับ ส่วนถ้าไม่วนยังไงเนี่ย ก็แล้วแต่ผมนะ <laughs> ขอบคุณครับอ้อและภาพที่เห็นอยู่ข้างบนกับข้างล่างเนี่ย เป็นภาพ เอช แอล ซี ที่ทุกคนร่วมกันส่งมา สุดยอดทุกภาพเลย